โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม Zone4 Thailand เช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะมารีวิวเป็นเซต Halloween นะครับ4ส่วนที่ E ได้นะครับลงได้ทั้ง PVE หรือ PVP นะครับ PVE ก็คือการลงดันนั่นเองนะครับลงดันทุกดันเลยนะครับ PVE เขาเรียกว่า PVE นะครับการลงดันนะครับประมาณนี้นะครับ4ส่วนบวก7ทั้งหมดนะมีโคลนก็คือประดับยัดแก้วบวก16คือมันมี6ส่วนนะส่วนหน้า มัน1ส่วนใช่ไหมแต่มันมี6เลยนะครับแต่ยัดลูกแก้วมา4แล้วบวก16 3 15 1นะครับสีขาว ส่วน3หลังก็ยัดเป็น16 2 15 1นะครับบวก7เหมือนกันนะครับผมทุกคนอปกติเลยไม่มีอแบบเวอร์วังอลังการขี้เกียจตีบวก10ครับ ส่วนnormal นะครับก็จะเป็นเซตWar Magic นะครับ War Magic แล้วก็พวก War Bong นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นลงซับเป็น ซับเวย์แล้วกันนะทุกคนน่าจะง่ายสุดแล้วเพราะว่า E อันนี้มันค่อนข้างนานนะ E นานพอๆกันกับดาบยกเลยอ่ะแต่ดาบยกมันจะมีจังหวะที่ยกแขนขึ้นแล้วศัตรูจะลอยขึ้นทันทีเลยใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะมีแบบ delay สักวิ2วินะตอนที่ยกแขนขึ้นอ่ะกว่าจะศัตรูจะลอยขึ้นอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะผมทุกคน ไม่จะได้ไม่เสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มกลับมาลงคลิปแบบเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครที่คิดถึงผมอยากให้ผมลงคลิปผมก็กลับมาลงแล้ว เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะครับน่าจะพูดไปแล้วแหละตั้งแต่คลิปแรกที่ลงไปของเดือนนี้ <laughs> นะลงไปเมื่อวานวันที่24นะวันนี้วันที่25ก็จะลงวันนี้แหละนะครับถ้าตัดเสร็จนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปมาดูกันครับผมว่ามันจะอียังไง เฮ้ยทำไมแหลกเลย มันจะช้าว่ะทุกคนเฮ้ยแหลกอุ้ย เกินไปเป้าเกินไปเป้า โหแหลกมาก ชิบหาย คืออีจะประมาณนี้แหละนะครับทุกคน อะไรวะอ้าวโดนไปดิกูโดนไปดิ อ้าวโดนไปดิ2ดอกกันนะ มองไป2ดอกกันนะเดี๋ยวไปดู stage ต่อไปดีกว่าครับนี่ครับอีมันคล้ายๆดาบยกนะ ถ้าดาบยกจะยกขึ้นมาแล้วมีแบบอาวุธสงครามแต่อันนี้ยกขึ้นมาเป็นแบบ หลุมศพใช่ไหม ไม้กางคงเขนมี ฟักทอง หลอนๆนิดนึงนะครับ แต่กว่าจะยกศัตรูผมลืมวิเคราะห์ให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวด่านต่อไปแล้วกัน เอ้าโดนยิงซะงั้นไอชิบหาย นี่ฮะ เห็นไหมเมื่อกี้มันจะดีเลย์นิดนึงตอนยกแขนขึ้นนะครับแล้วก็ขวดศัตรูเนี่ยจะลอยขึ้นไปด้วยนะครับต้องมีแบบดีเลย์สักวินึงอะนะครับประมาณนั้นเลยเดี๋ยวดูอีกทีครับ ถ้าเป็นดาบยกแขนปุ๊บคือศัตรูลอยเลยอันนี้ดูครับ อันนี้ดูนะครับยกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไอตัวอ้วนยังวิ่งได้เลยนะเมื่อกี้ไอตัวอ้วนยังวิ่งอยู่เลยนะเมื่อกี้นะครับก็คือนี่แหละมันดีเลย์ ศัตรูน่าจะกด Q ทันนะถ้าเล่น PVP นะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะกด Q ทันนะครับ ก็คือนี่แหละต้องแนะนำถ้าจะแบบยกจริงๆไม่ใช่ว่าเดินไปยกเลยนะครับ ก็ต้องแบบ ทำให้เขาแบบติด stun ก่อนอะวินก่อนอะนะครับ แล้วค่อย E นะครับน่าจะโดนอยู่ แต่ดาบยกก็คือเดินเดินไปยกก็โดนเลยนะเพราะว่ายกแขนปุ๊บศัตรูก็โดนยกไปแล้วนะครับ เคเลยนะครับโดนเกือบหมดนะเมื่อกี้มีหนึ่งตัวที่ไม่โดนยกนะสังเกตได้นะครับใครที่สังเกตทันเมื่อกี้นะครับ มีตัวหนึ่งที่ไม่โดนยกนะครับผมแต่อยู่ ในรัศมีของวงก็โดนแรงระเบิดไปด้วยนะทุกคน E มันค่อนข้างช้านิดนึงกว่าจะยกศัตรูขึ้นน่าจะดีเลย์ประมาณสักวิสองวินะครับ แล้วก็กว่าจะระเบิดพลังได้เนี่ยยกแขนนานมากเป็นกูนี่ปวดแขนไปแล้วนะ <laughs> ไอ้ยกนานขนาดนั้นนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้คือออร่าก็คือออร่าของเซตนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ออร่าสีทองแต่อย่างใดนะทุกคน ก็ดูได้เลยนะครับเมื่อกี้ทับคนก็ไม่ใช่ออร่านะออร่าเป็นส่วนหลังเนาะออร่าสีทองอ่ะเป็นส่วนหลังแต่นี่คือมันเป็นออร่าของเซตนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้แบบใส่ยืนเท่ๆก็หาซื้อได้ตอนนี้ราคาเดิมๆนะรีเจน น่าจะอยู่ประมาณ400มั้ง ประมาณนั้นครับทุกคนผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกัน ถ้าเป็น ultimate ก็จะประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ก็จะหายากหน่อยนะเซตนี้ จะถึงบอสนะดูครับตัวหนึ่งไม่โดนยกนะ ปุ๊บนะครับเดินเข้ามาในวงครับโดนแรงระเบิดไปด้วยนะครับผม เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สมมุติเรายกไอตัวที่แบบเราเตะ stun อยู่ใช่ไหมเรายกแต่ไอตัวที่อยู่นอกวงอ่ะมันไม่โดนยกไปด้วยแต่ตอนระเบิดพลังอ่ะมันเสือกวิ่ง ผ่านเข้ามาในวงพอดีมันก็สามารถแบบโดนแรงระเบิดของเราไปด้วยนะครับ มาดูกันทีเดียวเรียบร้อยครับทีเดียวตายครับ นึกว่าจะไม่เดสสมอลเล่ซะแล้ว โอเคครับทุกคนจบไปแล้วครับสำหรับบอสซับเวย์นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่โจ๊กเกอร์นะครับผมเซตนี้ก็น่าจะอยู่ที่นี่แหละประมาณ350ถึง450ไป เดิมๆนะ ถ้าเป็นบวก10มีกงมีแก้วอะไรด้วยก็จะ สัก450ถึง500แหละมันไม่แพงหรอกแต่มันหายากครับ คนขายผมเป็นคนขายอยู่แต่ขายนานมากกว่าจะออก นะครับมาต่อที่โจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ก็น่าจะแบบอีทีเดียวตายเหมือนกันนะทุกคน
เป็นลงดันแดงนะ
น่าจะใช่นะ
ลงดันแดงก็ S ทุกรอบนะแต่ เขาจะ
ไม่รู้ว่าผมจะ ยกโดนหรือเปล่า <laughs> ว่ามันดีเลยนะครับแต่ผมจะกดยกรอเลยกดรอเลยแล้วกัน กดรอเลยอ้าวโดนพอดีครับมาหยุดตรงหน้าพอดี เป็นว่าอ้าวตัวนี้ไม่โดนครับมันกด Q ทันเห็นไหม ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะมันจะกด Q ทันนะครับ เอากดเพิ่ม mana ทำไมวะนะไอชิบหาย เอ้ากดเพิ่ม mana ทำไมทั้งสองอัน บ้าไปแล้วโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับเซต Halloween ของเราในวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็ จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะผมใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พลาดกับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวลืมไม่ดู skill เลย skill ก็บวก10เฮ้ยผมน่าจะพูดไปแล้วเนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปแรกของเดือนนี้ที่ผมลงไปที่ผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนนะครับน่าจะพูดไปแล้วแหละนะครับฉายาอันนี้เป็นฉายาเช่านะ ฉายาวาเลนไทน์เช่านะครับอันนี้ก็ฉายาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้หน่อย ประมาณนี้หน่อยอะไรวะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ว่ากันชมคลิปต่อไปพูด2รอบแล้วนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ